พาบุกโกดัง 3 ครับ ดู Altis นะครับ ราคาเริ่มต้น 200,000 กว่าบาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ 5,000 บาท เพชรยนต์มีครับ แล้วก็โฉมแบบนี้นะ มีประมาณสัก 6-7 คันนะครับ มี Accord ด้วยนะ แล้วก็มี New Altis ด้วย ไมล์เริ่มต้น 6-7 หมื่น เดี๋ยวหาให้ครับ ใครอยากได้ Altis ครับ Accord ครับ Camry นะผ่อนถูกๆเริ่มต้น 6,000 เริ่มต้น 5,000 คลิปนี้มีให้นะ ใครสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Altis มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสาขา 1 เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมอยู่ที่โกดัง 3 นะ บริษัทเพชรยนต์นะครับ มีรถเข้ามาใหม่เยอะเลย ใครรอ Altis นะผ่อนประมาณสัก 6,000 บาท มีนะครับผ่อน 5,000 บาทสิไม่ใช่ มี Altis ผ่อน 5,000 บาทนะมี Altis ผ่อน 6,000 กว่าบาท มี Altis ผ่อน 8,000 กว่าบาทนะครับ มีให้อยู่ที่โกดัง 3 เพชรยนต์นะครับ และเดี๋ยวจะ แอบนะพาดูนะครับ มี Accord นะจอดอยู่น่าจะ 5 คันได้ มี Camry จอดอยู่น่าจะ 3-4 คันนะครับ เดี๋ยวพาดู Accord กับ Camry ไปด้วยนะครับ นอกจาก Altis เนี่ย Altis มีจอดน่าจะเกือบเกือบ10 คันนะครับ เดี๋ยวจะพาดูทุกคันนะครับ Altis โซนนี้ไมล์เริ่มต้นประมาณสัก 6-7 หมื่นมีนะมีไมล์6-7 หมื่นด้วย เดี๋ยวพาดูมี 1.8e มี 1.6G นะครับ แล้วก็มีตัวเขาเรียก Hybrid Entry Hybrid High อะไรเงี้ยมีนะครับ รวมถึง Camry Accord นะ มี 2.0 Hybrid นะ มีตัว Camry 2.5 Hybrid Premium ท็อปสุดเลยนะครับ ที่ป้ายแดงมัน1.8 ล้านอะตอนนี้มัน800,000ปลายอะถูกกว่าเกือบล้านนะครับ มีให้พี่ๆนะ รวมถึง Camry 2.5 Hybrid ปี 19 ปี 19.20 2.5G ก็มีนะครับ ทุกคันนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 ขอเครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B นะครับ 4 ปี 2.39 เดี๋ยวจัดให้ และทุกคันนะครับ มีบริการตรวจรถให้ครับ 215 จุด โดยบริษัทชิคครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตรวจรถให้ 215 จุดครับ บอดี้ภายนอก ห้องโดยสารภายในนะครับ ระบบไฟฟ้า เครื่องยนต์และเกียร์ และโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ดอกเบี้ยต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็คันรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆแบบนี้นะครับ มีที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับ สนใจ Altis นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ ทักหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 ไลน์ครับ @pek152 ครับ ถ้าด้าน Altis ผมไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ รีวิวมาแล้วมากกว่าพันคันนะครับ ขายมาแล้วมากกว่า 400 คัน สนใจทักมาได้เลยนะครับ มาดูคันแรกครับ พาดูคันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 2019 แท้ๆนะครับ เป็นเขาเรียกว่าปลายโฉมแล้วนะโฉมนี้เลิกผลิต 19 กลางปี อันนี้ก็มันผลิตเดือน 4อ่ะมันก็น่าจะกลางปีนะครับ ทะเบียน 4613 นะครับ Altis ปี 19 เลย ไมล์แค่ 135,000 ครับ 389,000 บาทนะ ป้ายแดงมันนู่นอ่ะเกือบ 900,000 นะ ประมาณ 870,000 ใช่ไหม ป้ายแดง 870,000 ตอนนี้ 389,000 หายไปโอ้โหประมาณเกือบ 70% นะ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เอาไปใช้งานต่อคุ้มค่าครับ อึดถึกทน ผ่อน 6,500 ตลอดสัญญา ขอเครดิตดีนะ สกอร์ A สกอร์ B คุณฟรีดาวน์ผ่อนราคานี้เลย จัดตามราคารถ 389 ผ่อน 6,500 ตลอดสัญญานะครับ โฉมนี้ครับได้ไฟ multi-reflector นะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับ ได้ล้อแม็กลาย two-tone แบบนี้ 16 นิ้วครับ กุญแจเป็น keyless ครับ ได้ push start แล้ว ภายในได้เบาะหนังเรียบร้อยนะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังนะ ด้านเบาะคนนั่งหลังอะมี 2 จุดนะ นั่งสบายครับ เก๋งใหญ่ปี 19 ยังไม่เก่าไปนะ แล้วก็ไม่ได้ใหม่เกินไป ในราคาแค่ 300,000 กว่าบาท คุ้มเลย ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 ครับ คันนี้แนะนำนะ อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ แล้วก็มีคันอื่นอีก เดี๋ยวพาไปดูกันครับ มีคันนี้ นี่คันนี้ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันนะครับ Altis ปี 17 นะแต่สภาพโคตรดีผมบอกเลย สีขาวมุกด้วยนะครับ คันนี้รถบ้านนะครับ รถบ้านมือเดียว ทะเบียน 769 ทะเบียนสวยด้วย ให้ทะเบียนนี้ไปเลย ไม่ได้เอาคืนนะ สีขาวมุกครับ ปี 17 นะ ราคา 349 นะ ผ่อน 6,000 บาทตลอดสัญญาคันนี้ ปี 17 349 1.8 ตัว E ไมล์ประมาณ 200,000 นะครับ แต่รถมือเดียวนะ แล้วสภาพดีมากครับ ไมล์ 202,000นะครับ สีขาวมุกครับ สภาพกริปแทบไม่เอาไปทำอะไรเลยนะ ลูกค้าเนี่ยเอามาเขาเรียกว่าคันเนี้ยรถมือเดียวนะครับใครสนใจนะ ลูกค้าเข้ามาดูได้นะครับ สภาพดีกริบกริบแบบนี้นะครับ 1.8 ตัว E นะคันนี้ปี 17 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 คันนี้เดี๋ยวดูพิเศษให้นะ คุณทักเข้ามานะเดี๋ยวให้เงื่อนไขพิเศษที่ดีที่สุดเลย 0659513374 ครับ Line @pek152 ผ่อน ถ้าคุณฟรีดาวน์นะ จัดเต็มราคารถผ่อนอยู่ 6,000 ตลอดสัญญาครับสำหรับคันนี้ 1.8 รุ่น E สีขาวมุกนะ หายากนะครับ 1.8E เนี่ย มาครับดูคันต่อไป Accord ไหม Accord G9 ปี 18 ครับ ไมล์เท่าไหร่110,000เปล่าคันนี้น่าจะ110,000นะ ไมล์110,000นะครับ 589 ปี 10 ปี 18 นะป้ายแดงมี1.5 ล้านครับ 2.0 EL นะตัว EL นะครับ เบาะหนังกล้องถอยจอทัชสกรีนล้อแม็กลายเท่ๆนะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคันนี้ราคาดีครับ ป้ายแดง1.5 ล้านตอนนี้ 580,000นะ 589 ไมล์110,000ปี 18 ครับ Accord นะตัว G9 สนใจทักมานะ 0659513374 ครับ Line @pek152 มีแอดนำหน้านะครับ มาดู Altis โซนนี้กันอีก คันเนี้ยผมว่าคันแรกน่าแนะนำกว่า เพราะอะไรนะคันนี้ทะเบียน 4063 นะครับ คันนี้มันเป็นปี 18 ผลิตเดือนธันวานะครับ แล้วก็จดทะเบียนประมาณสักเดือนกุมภานะ ปี 19 นะครับ ดังนั้นไมล์130,000เท่ากัน ราคาเท่ากัน 389 นะครับ เอาคันนี้ไว้ที่หลัง ถ้าจะเอาคันนี้นะ คุณเอาคันแรกที่ผมแนะนำก่อนคันนี้ 4613 จะน่าใช้กว่า เพราะมัน มันใหม่กว่าในเรื่องของการผลิต ใช่ไหมมันต้นมันผลิตเดือน4ประมาณเดือน3เดือน4ปี 19แต่คันนี้มันผลิตธันวาปี19ครับราคาเท่ากันไมล์เท่ากันนะถ้าเอาคันแรกก่อนนะครับคันนี้3614เฮ้ยคันนี้น่าใช้หลุดจองมานะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านต้องขออภัยด้วยนะครับลูกค้าแบบเคยมีปรับโครงสร้างหนี้แล้วไม่ได้แจ้งนะต้องขอโทษด้วยปรับโครงสร้างหนี้ขอเกิน1ปีนะครับเดี๋ยวพาผ่านให้ได้นะอันนี้มันยังไม่ถึงมันประมาณ9เดือนนะครับคันนี้ครับทะเบียน3614ปี10ปี20ครับจด21ได้เบาะสีดำคอนโซลสีดำและเบาะดำคอนโซลดำมีแอร์หลังครับดูแล้วสั่งง่ายอัลติสอึดถึกทนครับได้โฉม new แบบนี้ไมล์แค่120,000 510,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,600 เองนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 นะครับแล้วถ้าคุณผ่อน7ปีนะผ่อนแค่ 8,600 ตลอดสัญญาแบบคุณฟรีดาวน์อ่ะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ล้อแม็ก แอร์หลังมีช่วงล่างปีกนกคู่ double wishbone ครับคุ้มเลยเอาไปใช้งานต่อคุ้มแน่นอนนะคันนี้ผมการันตีได้ปี 20 นะครับเบาะดำคอนโซลดำปี 20 เบาะดำคอนโซลดำเข้ามา 5 คันครับติดจองไป 3-4 คันแล้วอะนะน่า จะมีหลุดจองบ้างอะไรบ้างนะแต่ก็เหลืออยู่ประมาณไม่น่าถึง 2-3 คันไมล์น้อยสุด 70,000 นะใครสนใจปี 20 ไมล์น้อยผมมีไมล์แค่ 70,000 ครับทักเข้ามา 0659513374 เดี๋ยวส่งรูปนะครับส่งข้อมูลให้ดูนะส่งรีวิวเดี่ยวให้ดูด้วยมาครับคันต่อไปคันนี้ครับอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะคันนี้รถบ้านมือเดียวนะปี 14 ครับไมล์ 140,000 ทะเบียน 3644 นะครับ เอาติสครับ 1.8 ตัว E สีเทาดำมีสเกิร์ตสปอยเลอร์ครับแล้วก็มีล้อแม็กสีดำ16 นิ้วแบบนี้นะเจ้าของเดิมติดล้อแม็กดำมานะรถมือเดียวนะครับคันนี้สีเทาดำสภาพดีเลยนะไมล์ประมาณ 140,000 ราคาอยู่ 269,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 บาทอะผมคำนวณแล้วนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญานะสนใจทักมาได้ครับอัลติสผ่อน 5,000 บาทปี 14 ตัว E นะ 1.8 E นะทักมาได้ครับ 0659513374 ครับมาดูคันต่อไปคันต่อไปคันนี้นี่คันนี้สีบลอนด์ครับรู้สึกว่าจะเป็นปี10 19 ปลายปีใช่2271ครับไมล์ 76,000 นะ New Altis ไมล์แค่ 76,000 กิโลครับนะเผื่อใครอยากได้ New Altis ครับไมล์น้อยๆไมล์แค่ 70,000 แบบนี้499ครับปี 19 ปลายปีนะโฉม TNGA อ่ะช่วงล่างปีกนกคู่ผ่อนอยู่ 8,500 ตลอดสัญญานะสำหรับคันนี้ครับมาดูคันต่อไปคันต่อไปเดี๋ยวพาไปดูนะมี Accord Accord โฉมแบบเนี้ยผมมีอยู่หลายคันเลยผมมีทั้งตัว 2.0 Hybrid และ 2.0 Hybrid Tech Hybrid Tech จะเป็นตัวท็อปนะที่มีซันรูฟอ่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของถอยจอดอัตโนมัตินะแล้วมีเซ็นเซอร์รอบคันมีกล้อง360องศาอันนั้นจะเป็นตัวท็อปตัวรองจะไม่มี อันนี้ตัวรองนะทะเบียน714ไม่แน่ใจคันนี้รู้สึกว่าไมล์จะประมาณ 90,000 นะครับราคา ราคาน่าจะประมาณ 859 ประมาณนี้นะครับ 859 ผ่อน 14,000 กว่าๆนะครับ ได้ Accord Hybrid ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตร Accord เนี่ยตัว Hybrid นะครับ มันจะไม่เหมือนกับ Camry Hybrid นะ Accord จะใช้แบต gen ใหม่กว่า เป็นลิเธียมไอออนแล้วนะ แล้วก็จะมีในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวได้ 215 ม้าหรูหราน่าใช้ครับ ผ่อนอยู่ 14,000 กว่า Accord นะ คันนี้เลยนะ คันนี้เลยนะ ผมว่าพี่ๆ รอกันนะ ทะเบียน 6014 ครับ ไมล์แค่101,000ปี 19 ผลิตปลายปี จด 20 ครับ Camry 2.5 Hybrid Premium ท็อปสุดนะ ไม่มีท็อปกว่านี้แล้วนะ ป้ายแดง1.8 ล้านนะ ป้ายแดง1,799,000เอาตีไป1.8 ล้านเลยกัน ขาดแค่ประมาณหมื่นเดียวนะ ครบ1.8 ล้านนะครับ ตอนนี้แค่ 899 คุณ ตัวท็อปสีดำไฮบริดนะครับพรีเมียมนะคันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 15,000 กว่าๆครับนะไมล์แค่100,000นะ ไม่เยอะไปไม่น้อยไปไม่รถประจำตำแหน่ง หมดสัญญาเช่านะครับสีดำครับ ตัวท็อปเนี่ยมันจะมีแอร์เป่าลมหลังคนหน้านะปรับได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว control ทางด้านหลังนะซันรูฟมันมีให้อยู่แล้วนะครับใครสนใจ Camry ตัวท็อปครับ จัดได้เลย แล้วมีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ มีแจ้งเตือนชนหน้า มี Adaptive Cruise Control ที่วิ่งตามคันหน้า คันนี้มีให้แล้วนะสนใจครับตัวท็อปคุณทักมาได้ 0659513374 Line @pek152 ครับ ส่วนคันนี้ Corolla Cross นะครับ 1.8 Sport เบนซินล้วน รู้สึกว่าไมล์น้อยไมล์50,000ป่ะคันนี้ อ่ะไมล์40,000 ครับ ปี 22 warranty ศูนย์ยังอยู่เลย 699 นะ ป้ายแดง 900,000 กว่า ตอนนี้ 699 นะ 699,000 ครับ 1.8 Sport ทะเบียน 1924 นะ คันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าใช้ 699 ไมล์46,000 ปี 22 warranty ศูนย์ยังอยู่เลยนะ สนใจจัดได้จัดนะ คันนี้นะ สีดำครับ สภาพดี SUV crossover แบบเบนซินล้วน ใครไม่พร้อมไปไฮบริดมาจัดคันนี้ได้นะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับ มาดูคันนี้ดีกว่า HRV สีเทาดำนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาจอดเมื่อวาน ราคายังไม่ทราบนะ เดี๋ยวผมขอเปิดตารางดูได้ไหมสักครู่นะครับ HRV นะคันนี้สีเทาดำนะปี 20เหรอ 579,000 เดี๋ยวขอดูอ่ะใช่ คันนี้ทะเบียน 8007 นะครับ 1.8 EL ครับ ปี 20 ไมล์160,000 579,000 579 เองปี 20 นะครับ 579 ก็ผ่อนอยู่ 9,000 กว่าบาทนะใครอยากได้ก็ผ่อนเนี้ย 9,000 กว่าบาทคุณได้ไปใช้เลยนะเอาติดอีกหนึ่งคันครับทะเบียน 7644 479,000 ครับ ไมล์132,000 ปี 19 เฮ้ย คันนี้ผมว่าราคาโอเคนะ ราคาโอเคนะ มันไม่ได้แบบว่าแพงไปนะครับ แล้วมันแค่ 479 อ่ะ มันผ่อนประมาณ 8,000 บาทตลอดสัญญา ไมล์แค่130,000 132,000 ครับ สีบลอนด์ทะเบียน 7644 นะ สวยน่าใช้อีกหนึ่งคันครับ ปี 19 นะ คันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,000 นะครับ ไมล์130,000ปี 19 ปลายปีนะ ได้โฉม TNGA แล้ว มาครับ ดูคันต่อไปครับ อีกหนึ่งคัน ทะเบียน 1076 ครับ โอ้โห Accord ครับ 1.5 เทอร์โบ นะ Accord ตัวพันเทอร์โบ1,500เทอร์โบอ่ะ EL นะครับป้ายแดงนู่นน่ะ1.5 ล้านตอนนี้ 799 เปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ700,000กว่าบาท779 ขออภัย779,000 ผ่อน 12,000กว่า 13,000ประมาณเนี้ยนะผ่อนน่าจะประมาณ 13,000ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000ครับนะไม่แค่ 90,000นะ1.5 นะครับพันตัว 1.5 เทอร์โบนะครับใครสนใจสีเทาดำครับ Accord เบนซินล้วนตัวเทอร์โบเนาะประหยัดน้ำมัน 17 โลลิตรครับนี่เดี๋ยวพาดูคันข้างๆราคาพอกันนะคันข้างๆราคาพอกันปี 19 799 นะคันข้างๆจะเป็น Camry ครับ Camry ตัว 2.5G สีออกเทากาไฟเขาเรียกนะเทากาไฟนะเป็นออกผมว่ามันก็คือเทาอมน้ำตาลประมาณนี้สีนี้ขายดีครับเมื่อประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วผมขายเป็น 2.0G ไปไมล์ 80,000 คันนี้ไมล์ 110,000ครับเป็น 2.5G นะล้อจะได้ลายนี้ นะครับ 2.5G ล้อลายนี้สภาพดีทะเบียน 4741 ครับนะ Camry ครับมีซันรูฟแล้วนะ 2.5G ท็อปสุดเบนซินนะเครื่องแรงๆนะ 2,500 นะครับฟังก์ชันครบมีซันรูฟมีอะไร memory seat นะครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับแล้วก็ข้างหลังมีแอร์หลังเรียบร้อยนั่งสบายครับเครื่อง 2,500 นะคันนี้ฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,400 ไมล์แค่ 110,000นะครับ799นะป้ายแดง1.5 ล้านตอนนี้799นะครับคุ้มนะเอาไปใช้งานต่อยาวๆนะครับอยากได้รถมือ2คุ้มๆสักคันนะครับสภาพดีๆมาที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ครับให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะสนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงเลย 065-951-3374 ครับ Line @pek152 มีแอดนำหน้าครับมาดูโซนนี้ครับมีอีกหลายคันคันนี้ทะเบียน 4062 ปี 19 ปลายปี 489 ไมล์ 130,000เอาคันนี้ไม่คุ้มครับถ้าเอาคันนี้คุณไปเอาคันนู้นน่ะที่ผมพาดูอ่ะนะ479 ไมล์เท่ากันเลย 130,000นะครับคันนี้ก็ผ่อนอยู่เท่าคันนี้ผ่อนแพงกว่า200ด้วยนะผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,200 8,300นะครับ 1.6G แบบนี้มีเยอะนะครับมีคันสวยๆอ่ะไมล์ 80,000 ก็มีนะถ้าคุณให้ผมเลือกให้ผมจะเลือกคันที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับอยากได้รถรุ่นไหนนะคันที่แบบคุ้มที่สุดดีที่สุดนะผมคัดให้นะผมดูเองนะผมเลือกให้เองนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 065-951-3374 Line @pek152 โทรเข้าเบอร์นี้แอดไลน์ ID นี้ผมตอบแชทเองผมรับสายเองครับคันนี้ทะเบียน 6065 ครับไมล์ 120,000 คันนี้น่าใช้นะครับราคาแค่839ผ่อนอยู่ 12,000 กว่า 13,000 ประมาณนี้ขออภัยผ่อน 13,000 กว่านะผ่อน 13,000 กว่าสีดำครับไฮบริดประหยัดน้ำมันนะ 2.5 ไฮบริดสีดำไมล์ 120,000 เองนะ126 ประมาณนี้ไมล์ 126,000 นะฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 กว่านะครับสีดำประหยัดน้ำมัน23 โลลิตรน่าใช้แน่นอนนะครับสนใจรถรุ่นไหนคันไหนคุณทักมาได้ครับเดี๋ยวผมเลือกให้นะติดต่อเข้ามาประมาณนี้เนาะวันนี้นะครับหวังว่าจะมีคันที่ถูกใจคันที่พี่ๆชอบกันนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้เดี๋ยวหาดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดให้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะวันนี้มาโกดัง3นะครับจริงๆก็มาบ่อยๆแหละแต่ช่องนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายลงนะ เน้นถ่ายเป็นพวกรถกระบะนะครับแล้วก็พวกเก๋งเล็กนะสำหรับช่องนี้สำหรับอีกช่องหนึ่งนะครับมีหลายช่องนะฝากกดติดตามช่องอื่นๆด้วยนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้วันนี้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ